มาเฮือน สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปลายเบิดสุขุสุคนเด้อเบิดสุหม่องสุบอนเนาะ
สบายดีป่าลูก
พบพ่อครับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะเส้นเก่าเส้นเคย หาวนอนซะบ่ ระวังหัวน้องโดน โดนกอบตังเด้อเจ้า เปิดผ้ามากระเซ็นเอื้อยกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยกำลัง เอากันอยู่เนาะเอื้อยกำลังอุ้มน้องอยู่ ฮะก็เห็นเอื้อหลัดอุ้มน้องแล้วมารอบนี้ได้อุ้มน้องบักเทิกอยู่น้ำเอื้อยบ่ลูกเออบางงามอยู่น้ำเอื้อยบ่ บักเทิก ลุงเอ้ย ไอ้ลุงเอ้ยไอ้รุ้งสุริยา ไอ้น้องลุง น้องลุงเอ้ยพี่ลูกพี่พี่พี่เดี๋ยวมาพี่บักเทิก
พี่พี่กล้องพี่
พี่พออยู่ทางนี้ลูก พออยู่ทางนี้ บางงาม บางงามเอ้ย บักหล่า บักหล่า อ้าวบักงามบักหล่า <laughs> อ้าวครับบักหล่าเอ้ยอยู่ทางพี่ลูก พี่พออยู่ทางพี่ บักเทิก พี่อยู่ทางพี่ลูก เอ้ยไอ้เฮ้ย เฮ้ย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 อยู่พี่ลูก ไปกระโดนมีบ่วะ บักฮามเอ้ย บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ย
เย็น
บลักเทิกระวังยุงกัดน้องเด้อ
มาไม่
ตัวจมอยู่บ่
แม่มึงยัง
ตัวจมอยู่ ตัวจมอยู่บ่ หูอยู่ตัวจมนะ
ฮะ
บ่ฮู้บ่จักความหมายว่าตัวจม ตัวจมคือหนักบ่หั่นนะ
เด็กไรมา
มีน้ำหนักบ่ เพิ่นหมายว่าว่าหนักจังซั่นจังซี่คลำพี่น้องเอ้ยเนาะภาษาบ้านเฮาต้องเรียกว่าตัวจมตัวเบาตัวจมบักหำ เถิก ไปอาบน้ำลูกโอ้ยแม่ไรสิอาบน้ำให้อีแหละ ผมว่าสิอาบน้ำกลางคืนบาดนี่ อาบน้ำยามมื้อแลงปงแล้วเท่านั้นจะนึ่งข้าวบ่
ดูดูดู
นึ่งข้าวแล้วกะสิไป
โอ้โห
ต้มอื่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้มอื่ง อ้าว วางเหยียบถ้วย ต้มอื่งเพิ่นว่าให้เอาใบกระโดนใส่มันจังเปื่อยไวว่าซั่น เบิ่ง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 ใบกระโดนคือบ่เห็นมีอันนี้ ใบกระโดนกะบ่มี ผักกระโดนกินกับลาบนกขาแม่เฒ่าตาบ่ให้กินน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่นเว้านะได้เคยได้ยินบ่พี่น้องคำมันนี่นะ คำสุภาษิตเพิ่นเว้าผักกระโดนกินกับลาบนกขาแม่เฒ่าตาบ่ให้กินน้ำว่าซั่น สำบักกินหมักโมกันยามแลงบัด
ง่ายบ่กินยำแดงกินยำได้อีกกินยำได้อยาก
ลูกชายก็อยากนอนนำเฮากินบ่ได้เฮาไอพี่น้องเอ้ย ไอ เจ็บคอ
ถ้ากินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน
ถือคิงไข้คิงหนาว อาการแย่มากๆเลย
คอยนวิทย์คอยนวิทย์เลยใช่ได้เย่มากๆ
โอ้คันข่อยนอกมานี่ซุมเจ้าก็สิยุ่งอยู่ดอก เออ บ่จักบ่ มาเบิ่งเครื่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาใส่มีพี่สังแหน่ ต้มอึ่ง นี่มีพี่สังได้พี่น้องเอ้ย หัวข่าว่าจังไข่แค่นั้นน่ะเด้นั่นแหละก็กระเทียมแค่นั้นแหละ แป้งนัวรสดีแค่นั้นเนาะ แล้วก็ นี่ใส่ใบกระโดน ใบกระโดนนี่คือใส่ให้มันเปื่อยไว้เพิ่นว่าเนาะ สูตรผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นพาเฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้ง เอฟ ซี ผู้เก่าผู้ใหม่เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวลาวพาเพลินเด้อ และเรียบร้อยพี่น้องไอ้ต้มอื่นของเฮา อื้อหือ ครั้งแรกของปีท่านผู้ชม
ตีนสี่
ตีนจี้กูดูกิดีอยู่
ไปชั่วกันแล้วเราก็จะ
ยังก็ตามมันมันสุกเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิไปรอมันเปื่อยจนตีนหลุดออกมันบ่ไหวดอกหิว นี่เด้แจ่วพริกดิบ มีตำบักหุ่งน้ำอีก ลวกเส้นน้ำอีก ขออภัยสำหรับคนบ่กินอึอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลงมือโลดลูกชายตื่นนี่นะ
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
กิน
กินข้าวนำกันเด้อป่าลุง
เปิดสุขสุคนบ่ได้กินน้ำเขาคือเก่า
ให้เป็นเขาเด่น
ที่ได้เขา
ว่ามีแต่คนยังว่าเขาอยู่
ฮะเจ้าพาเขาบอก อยากนอนก็งอแง
กินอยู่ตรงอื่น อื่นมันเปื่อยเปล่า
กินมองก็กินแต่ไข่มัน
อืมพี่น้องเลย
หรือว่าอยากเจ้าอยาก กินอยู่ เอาบ่ มาแล้ว
สุดยอดสดน้ำต้มอีก อืม หอม
กินอย่างอื่นนะ ว่าเราบ่ฮู้นิสัยลูก ฉันไม่รู้จักใครว่ามัน ลูกกินหยังบ่มักหยัง รู้แต่เจ้าของเองอะมักกินหยัง
มันได้อื่นหรือเปล่า อืมเหมือนว่ากองแซ่บ
กินอยู่แต่ว่ามันบ่มัก กิน
ลูกสาวมาจากกองแซ่บ ในหม้อน้ำบ้านนอกแล้วจะบอกกินกบกินเขียดกินอื่นบ้าง แล้วกัน
กิน ทำกินนะกินแต่ว่ามันบ่มักจะเข้าใจแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ ใส่
แม่ครับบอก
อะไร โอ้ย <laughs> ตก นั่นแล้วเลย
ปกติมันแข็งบ่
ได้ไหม อ่าก็ไปไปเลย กลุ่มตรงมองมันจะหักมันที่เดือด เอาถึงจะไฟ เมื่อกี้มันจะตก
เดี๋ยวจะถามเลยดู
โอ้ยต่างยังมันแห้งโคตรอยู่ฮะ น้ำหน่อยเดียว แม่ต้มให้กินนะเสีย เอาลงเกลือ คือ ไข่มันก่อนมันแป้งสะบัด สุกเลย เจ้าเห็นเหรอกินตอนไปแล้ว ไปปีกอื่นบ่สุกว่าให้ดึงกินดึงกินมองไม่รู้ ดึงหมกคายยังกินเลือดอยู่บ้านนี้ อยากหา เออ แบบนี้เหรอ
ยังแบบนี้
แบบนี้แล้วก็จะคืออื่นคือเบื่อ ก็คือ หากินมันสุกเลยค่ะ ดิ้นตัวไก่หมอเห็นตกนี้
อืมเงาะ ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย เป็นหมื่นๆตัว ลูกมัน
ปกติได้กินแต่อื่นเดือนหกเนาะ อันนี้กินอื่นเดือน มีนา
เป็นหวัดเป็นไอซื่อๆหรอว่าเฮ้ยบ่แม่นโควิดดอก
เนาะโควิด เต็มที่ดอก
โควิดบ่ได้กินข้าวแซ่บปานนี้ดอก
อยากตายเลย
อืม ปากตายลิ้นไม่มีรส
ขอให้เป็นกับหมูอ่ะ
อ้าวถูกไว้ปรารถนาหามันเนาะ มันจะไปตายนะมันตายแล้วโควิด
ตายมันต้องเกิดด้วย ขอให้ลูกชาย อีตาตะวันเป็นกับหมูเนาะ
บักโควิดอีกโควิดหนึ่งไปทางใดก็ไปรถ บ่นับยาก
ยังมันคือบดับแต่เสือโลกในปีสองพันสิบเก้า แต่ปีไปกรุงเทพเนาะโควิดระบาด สามปี พักขึ้นพักหลับเลย ลูกมันแน่นอน อืมดู มันจะ
เนี่ย
เสียง ผักสลัดสี่สองพันทำกินชิ้น รับจะ ผักโป่งลงตื่น
กินข้าวแรกก็สิกินยา ไว้อาบน้ำแล้วก็สิกินยาสินอน นี่นะ
เลยจะบ่นอนเลยแต่ก่อนยังเด็ก
สิกินจักสามเม็ดนี่ยากัน ยาก็สิกินสามเม็ด
เป็นไงนะ
ยาแบบ ยกแขนหมกขึ้นด้วยนะเก็บไว้แล้วก็รับ แบบนอนมวน ยากลุ่ม
ขนาดเรากินยาเขายังที่จะนอนหมอน ดูเรื่องจริงแล้ว เอาแต่นอนเขารับไปรับไปตื่น นี่มันขึ้นยังไงแต่นอนไหม
เมื่อคืนเนี่ยเสียงน้องจามคือเสียงมันดัง
อืม เสียงดัง อ๋อ
เอาไว้ไข่มากินไหม ทุกอ่ะ
จะว่านอนไหมนอนไหมนะข่อยกำลังสินอน ตื่น บาดนี้ก็เช่นตื่นเช่นตื่นเขา เป็นเอาหรอกเขาไม่ได้นอนเลย แบบเชื่อไปได้หนึ่งวันนี้ก็ตื่นเชื่อไปได้หนึ่งวันนี้ก็ตื่น
อืม
เอากับบ่ายสองบาท ยาว หาโมงเช้าเสร็จ แม่ไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนเลยเนี่ยยังไม่ได้นอนฉัน มันนอนไว้เบิ่งบ่แรงเบิ่งเวลาเก่า เบิ่งบ่แรงเปิดไฟ
หืม
เนี่ย ตื่นขึ้นมาก็เปิดไฟ เปิดไฟบ่จักนอน
อย่างว่ามันลงมาเลย
ไม่อยากมาเลยข่อยได้สบาย หันเขานอน
ลงมาเลยน้ำแสงไฟ
หมอจามเท่าหนึ่งได้จามดัง ไปบ่แม่นเสียง เสียงมันใหญ่ เนาะ อือ
ตับมันบอกกินจริง แต่ยังน้อยเรากินได้ตับมัน พอใหญ่เราบอกกินย่านนาแหล่นาดำเหมือนกัน
อืม กินแล้วเนาะ
ตับกบตับเกียดคือกัน
ขอดเลย หึ โอ้ย เลียมือผมมาได้ว่า
แซ่บ น้ำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแห้งต้มอึ่ง ของกินบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็บ่มีโอกาสได้กินดอกแบบนี้นะ กินก็จะกินของกัน
ใครก็ยังบ่พอได้กินน้ำอุ่นบิน
กินก็จะกินของแส่แข็งกันแหละของฟิตแข็งไปฮะ ส่วนเฮาครับ ครั้งแรกของปีคือกันได้กินน้ำลูกน้ำลานน้ำนองน้ำนงเมื่อน้ำนองพี่น้องเอ้ยต้องมาเอาอยู่บ้านนาโมงไปแล้วเนาะ น้องเคยไปเยื่องแน่แหละก็มีทีมงาน
มาให้
บ่าวฝั่งลาวมาให้น้ำแน่ ปะปนกันไป บ่าวลาวพาเพื่อนลงไปกับฮุบมากินคือเก่า แล้วก็มกขอบใจเนาะนำทีมงานนั่นแหละแล้วก็ เพื่อนน้องญาติพี่น้องเพื่อนสักครู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไปละสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย